Cover เพราะเรายังมองเป็นสิ่งสนุกอยู่ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนั้น
ครับ อืม
จริง ๆ นั่นคือต้นทุนในชีวิตคุณนะครับ
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นในการที่คุณขับเคลื่อนตัวเองออกจากบ้านไปมันมีต้นทุนทุกคนนะ
อืม
ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องบีบในการซื้อให้ได้ละ
อืม
อย่างน้อยๆหนึ่งวันเนี่ย ต้องได้หนึ่งชิ้น
อืม อืมอืม
ต้องได้หนึ่งชิ้น เอาอารมณ์ความท้าทายตัวเอง ลงไปท้าทายอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนว่า การจะซื้อพระเนี่ย โดยที่คุณ มันไม่เหมือนซื้อไลฟ์สดนะ ผมต้องบอกก่อนการซื้อพระในสนามเนี่ย
อืมอืมอืม
มันเป็นการสร้างความท้าทายในอารมณ์ตัวเองที่ว่า
อืมอืม
มันจะเก๊ป่าวะ ถ้ามันไม่เก๊ พระมันเดิมป่าวะ พระมันทำผิวไหมพระมันซ่อมมาไหมพระมันเขี่ยจมูกมาไหมพระมันปั้นตรงไหนมาใหม่ไหมพระมันแต่งตรงไหนมาเพิ่มไหมเกาพิมพ์นู่นนี่นั่นมาเพิ่มไหม เหตุผลร้อยแปดนะ
อืมอืม
ซึ่งโดนมาหมดแล้ว <laughs> พอเดินเดินสนามจริงๆมันต้องโดน
เออ
มันต้องโดนหมดพวกนี้โดนหมดอ่ะแต่โดนแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไง
เออ
ซึ่งวิธีการจัดการเนี่ย มันมันคือสิ่งสำคัญนะ